จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อคุณได้มาพบกับแม่ชีสุดหลอนมาเรีย ซึ่งตัวเอกของเรานั้นก็ไม่รู้เลยว่าแม่ชีนั้นแอบมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ ซึ่งเกมนี้จะหลอนแค่ไหนก็ไปดูกัน และก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ มาแล้ว ใช้ W A S and D เพื่อเป็นการเคลื่อนไหว โอเคครับ รับทราบรู้เรื่อง แล้วใช้คลิกซ้ายเพื่อเป็นการโต้ตอบ โอเค ได้เวลาเปิดประตูละหนึ่งสองสามปึ๊บ ยินดีต้อนรับสู่ Stonehouse Orphanage แล้วฉันคือซิสเตอร์มาเรียค่ะ โอ้ซิสเตอร์ดูคนดีมากอะคุณมีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะอ่าฮะมีสองตัวเลือกให้เลือกเหรอ ตัวเลือกที่หนึ่งนะครับคือ พอดีว่าตอนนี้ผมกำลังทำรายงานครับ โดยที่เป็นเรื่องเด็กหายตัวไป และหัวข้อที่สองพอดีผมได้ยินมาว่าคุณเป็นไกด์นำเที่ยว ผมเลือกหัวข้อที่สองแล้วกันมันดูแถดี ฉันรู้ค่ะว่าคุณมาที่นี่เพื่ออะไร คุณมาที่นี่เพราะเรื่องเด็กหายใช่ไหมคะ อันแน่ร้อนตัวนะเราอะหรือไม่ใช่ล่ะคะโหพี่รู้ดีขนาดนี้พี่ยังมาถามอีกเหรอ มันช่างเป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริง ๆ แต่มันก็ไม่ใช่สำหรับวิญญาณทุกดวง ที่จะยอมรับการดูแลจากเรา เอาดีพี่ พี่ไปทำอะไรเขาหรือเปล่าเขาเลยไม่ยอมรับอะเข้ามาข้างในสิคะ ฉันจะพาไปดูรอบๆเอง เป็นผมนี่ไม่เข้าไปแล้วนะ น่ากลัวจัดอะเราจะสัมภาษณ์ผู้ปกครองที่ดูมีอนาคตที่นี่ จ้า แล้วไงต่อ ในบางครั้งฉันก็อ่านบทกวีให้เด็กๆฟังที่นี่เช่นกันค่ะ ถ้าพวกเขาประพฤติตัวดีนะนะ เดี๋ยวก่อน และถ้าประพฤติตัวไม่ดีอ่ะ จะโดนกินปะเนี่ยทำไมเราไม่ลองคุยกันที่นี่ล่ะ เอ้าก็คุยอยู่แล้วป้าตอนเนี้ย ตัวเลือกเยอะจัดเลย เลือกข้อไหนดีอะหน้าไม่ชี้ก็หลอนจัดเลย งั้นผมเลือกข้อ3ก่อนแล้วกัน ซึ่งตอนนี้เด็กๆอยู่ที่ไหนเหรอ แถวนี้แหละค่ะที่รัก แถวนี้แหละ รู้สึกถึงกลิ่นตอแหลมาแต่ไกลอะเพราะว่าพวกเขาค่อนข้างซุกซนมากเลย เดี๋ยวรอบนี้ผมว่าจะเลือกข้อ1แล้วกัน คุณดูแลสถานที่รับเลี้ยงเด็กกำพร้าด้วยตัวคนเดียวเหรอ ป่ะคลิก ชึบ ใช่แล้วค่ะ ฉันทำด้วยตัวคนเดียว มันค่อนข้างเป็นงานที่ใช้เวลาชีวิตเยอะมาก แต่ว่าอะไรอ่ะ มันก็เป็นสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆ โอเคเหลืออีก2ข้อละเลือกอะไรดีข้อนี้ ผมเอาข้อนี้แล้วกัน รู้ไหมว่าเด็กที่หายตัวไปคือใครบ้าง ทั้งหญิงและชาย อายุ5ขวบกับ7ขวบค่ะ มันช่างเป็นโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้าจริงๆ เฮ้อข้อสุดท้ายละ ผมสามารถดูส่วนอื่นๆของสถานที่รับเลี้ยงเด็กกำพร้านี้ได้ไหม แล้วทำไมเจ๊ต้องตัวกระตุกเนี่ย เฮ้ย แปลกๆแล้วนะ ดีมากค่ะ งั้นเราไปต่อกันเลยดีกว่า และประตูทำไมเปิดเองได้ โคตรตึงอ่ะ ขอดูหน้าเจ๊เจ๊อุ้ย เจ๊หัวกระตุกทำไมนะ ตกใจหมด ไปแล้วนะครับ ชิป อุ้ย ตกใจ ทุกๆคนมักจะผัดกันทำอาหารในบ้านหลังนี้ค่ะ อร่อยเปล่าปึ๊บดูจากสีแล้วไม่น่าอร่อย ไปดีกว่า แล้วเราทุกคนนั้นดูแลซึ่งกันและกันอย่างเต็มที่ อันนี้ขนาดดูแลซึ่งกันและกันนั้นทำไมสีซุปมันเป็นแบบนี้โอ้โห คนไม่น่ากินเลย ในหม้อนี้เต็มไปด้วยสตูสีสนิม กินทีถึงแก่กามมาสีนี้มีตัวเลือกละผมเลือกข้อหนึ่งแล้วกัน คุณคิดว่าเด็กๆต้องการอยู่ที่ไหน ไม่มีที่ไหนดีไปกว่าที่นี่แล้วเจ้าแก่น้อย เอาดีกลายเป็นเจ้าแก่น้อยแล้วเหรอ ดิฉันมั่นใจเลยค่ะว่าคุณสามารถวางใจเรื่องนี้ได้ ข้อ2สตูนี่มันคืออะไรกัน จริงสตูบ้านไหนมันสีสนิมแบบนี้เนี่ยโอ้สำหรับเจ้าสตูนี่ฉันแค่ผสมอะไรนั่นนี่นิดหน่อยแค่นั้นเองค่ะ ส่วนข้อนี้คุณสวดมนต์ก่อนรับประทานอาหารหรือไม่ เขาเป็นแม่ชีเขาก็ต้องสวดมนต์ปะวะถามทำไมเนี่ย แน่นอนค่ะพวกเราสวดมนต์ก่อนทุกครั้งอยู่แล้วเห็นปะแม่ชีบ้านไหนเขาไม่สวดมนต์วะกับขนมปังบนโต๊ะของเรา แล้วก็ข้อสุดท้าย Drink the stew จริงๆตัวเอกของเราไม่ควรกินนะควรวิ่งหนีออกจากบ้านอะหลอนขนาดเนี้ย มันปั่นป่วนอยู่ในท้องของคุณไม่แปลกใจเท่าไหร่สีสนิมขนาดนั้นอะไม่ขึ้นไส้สิแปลกแบบเนี้ยแล้วจะเอาไงต่อทีนี้แม่ชีนี่ก็จ้องตาไม่กระพริบเลย คุณคิดเสร็จแล้วใช่ไหม งั้นมากับฉันสิ หน้าแม่ชีคือพร้อมกินจัดอะหนีดีกว่าไปแล้วนะครับโอ้แม่งปิดอัดหน้าเลยอะโอ้ประตูอัตโนมัติผมกลับมาที่ห้องก็ได้แม่ชียอมแล้ว ที่นี่ก็คือห้องนอนของเด็กๆทั้งหลายค่ะเอาไว้นอนแน่นะวิไม่ใช่ไว้กินคนหรอก่อนที่คุณจะพักผ่อนคุณสามารถวางกล้องไว้บนถาดก่อนได้นะ ท่านแน่ทำทรงมาใจดีอ้าววางก็วางบทมันว่าบางเงี้ยช่วยไม่ได้ มา ชิปโอเค ผมไม่ไหวแล้วครับแม่ชีผมอยากนอนแล้ว อย่าทำอะไรผมเลยนะครับมานอนกันซิสเตอร์มาเรียกล่าวนั่นแหละดีมาก โอ้ my god แล้วดูข้างหลังแม่ชีดิโคตรสยองอะพักผ่อนเถอะนะเจ้าแกะน้อย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแม่งมีอะไรยื่นออกมาโอเครู้มือเลยแบบนี้บ๊ายบายตึมนักข่าวก็ซื่อเกินไปกินสตูเขาอ่ะโอ้ หัวจะปวด ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย